สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่รับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมกสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ้งนะครับ รถเขาไม้นะครับ ราคาถูกนะครับผม รถราคาถูกเป็นยังไงนะครับผม รถราคาถูก <laughs> นะครับ นี่ต้องแจ้งพี่น้องก่อนนะครับ ผมว่าสิซื้อมาเก็บงานนะครับคันนี้ นี่ผมซื้อเขามาในราคา150,000 บาทนะครับรถคันนี้ ว่าสิเอามาเก็บงานนะครับ แล้วก็สิขายให้พี่น้องนะครับ สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมหรือว่าท่านใด สนใจ สิ ตัดต่อตามสภาพนะครับ ผมขอกำไรแค่ 15,000นะครับผม หรือ 10,000 <laughs> ขายต่อ165,000ทั้งสี่ป่ะครับ165,000นะครับ พี่น้องก็สิต่อคือเอาละครับผมเอากำไร10,000นะครับวงตรงเลย160,000ซ้ำยังคันได้เก็บงานนะครับ ได้ผมก็ตั้งใจว่าสิซื้อมาเก็บงานนะครับซื้อจากหนองไส้มาซื้อซอยมานะครับ ด้านหน้านี่เห็นเลยนะครับตำนี้ แผลใหญ่เลยนะครับ ไปตำอะไรมาน้อยเนาะ ตำงัวหรือตำหยังบุนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถก็ถือว่า สภาพก็ ถือว่า ขี้ไล่อยู่นะครับผม ในสายตาผมว่าขี้ไล่แต่ว่าเครื่องเขาก็พอได้คัสซี่พอได้นะครับผม นี่ ก็มีจุด พอได้อยู่นะครับ พวกคางด้านคางนี่ก็บางๆนะครับ หรือยังเดิมบางนะครับตัวนี้เป็น NKR นะครับ NKR 110 แรงนะครับ ปี 39 นะครับ ยางนะครับ 750 รอดอกนะครับผม ยางรอดอก ปึ๊บทุกเส้นนะครับ นี่ ยางอะไรก็มีนะครับ น้องไส้ทีมงานก็ขับมาส่งให้นะครับ จากอุบลราชธานีวันว่า นี่ เอกสาร ขาดเกิน แต่กะ หมอกับไปเฮ็ดเรื่องให้แล้วนะครับผม เสียภาษีย้อนหลัง แล้วก็ไปแจ้ง ระงับนะครับ ระงับหม้อ89นะครับผม แต่ซื้อเฮาซื้อไปเฮาก็ต้องไปจดไหมนะครับผม บ่ต้องเสียย้อนหลังเพราะว่าเพิ่นไปเสียย้อนหลังให้แล้วนะครับ สำหรับรถ NKR คันนี้ ประตูด้านนี้ก็บุ้มนะครับ บุ๊บนะครับ แล้วสิเว้าตำหนิ ให้เบิ่งก่อนเลย นะครับ บันไดเหยียบบ่มีนะครับ นี่ ด้านในนะครับ จุดขายเขาก็ยังมีแผงครบนะครับ แผงประตูข้างครบ พื้นนะครับ พื้นบ่ทะลุนะครับผม พื้นบ่มีทะลุ แต่ว่าอันนี้เป็นหูไอ้ ลูกยางปิดไว้นะครับ ซื่อๆนะครับ พื้นยังบ่มีทะลุนะครับ คันศอกคันส้นกับประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็สิ บ่มีโบนะครับ แล้วก็เบาะเบอะอิหยังก็ขาดนะครับ รถ รู้สึกว่า จะบ่ได้ใช้งานมาประมาณ 6 ปีนะครับ 6-7 ปีนะครับ อันนี้ยังทันได้ล้างนะครับ แต่ถ้าล้างออกนี่ พวกภายนงภายในของเขายังคงความเดิมอยู่นะครับ นี่ อันนี้คือจุดขายของเขา หรือพี่น้องบ่กล้าซื้อ รอชมว่าผมสิเก็บงานออกมาให้รถคันนี้เป็นแบบใดนะครับ ผมสิ ปั้นออกมาเป็นแบบใด สิ่งสำคัญคือคัสซีนะครับ ที่ผมซื้อ คัสซีของเขา นะครับ นี่ เห็นไหมครับผม คัสซีสวยนะครับผม ไม่มีผุนะครับผม แต่ก็มีสนิมกินสีเนี่ยเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็ สีของเขาก็ซีด ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่ว่าบ่มีฮอย ดามนะครับ ฮอยดามฮอยหักมานะครับ ก็ซื้อไว้นะครับ เครื่องก็พอได้อยู่ครับผม น้ำมันเครื่องนะครับ ยังบ่ทันได้ เปลี่ยนเลยนะครับ แอร์ก็ซื้อแบตใส่นะครับ ซื้อแบตน่าจะเป็นแบต ใหม่บ่วะ บ่น่าจะเป็นแบตใหม่นะครับ น่าจะเป็นแบตมือสองเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ นี่ สำหรับแบตนะครับสำหรับยางกะ ดอกกะหลายอยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นยาง รออัดดอกนะครับ สำหรับยางหลังกะ บ่น่าเป็นห่วงนะครับ สำหรับยางหน้าถ้าผมเก็บงานผมจะเปลี่ยนคู่หน้านะครับ คู่หลังก็สิพอหนวดกันไปได้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ กระบะ ใช้ไม่ได้เลย กระบะ พื้นกระบะ ใช้ไม่ได้เลย แต่ว่ามีขอกนะครับฟ้าคงฟ้าคางกันยัง ถ้าเก็บสีไปก็โอเคนะครับ ยังถือว่า ได้นะครับ ถ้ามันผมเก็บงานผมก็สิ จงขอกจงฟ้าคาง สั่ง ตรง กับข้านไม้แล้วก็ปูพื้นเหล็กนะครับเป็นกระบะพื้นเหล็ก แต่สิใส่ฝาขางเก่าใส่ขอกนะครับ ถือว่าจบนะครับส่วนราคานั้นก็ อยู่ที่การเก็บงานนะครับ นี่เบิ้งคัสซี่นะครับ ซี่โอเคนะครับผม แต่ว่ากระบะไม่โอเคนะครับ ด้านท้ายนะครับผม ไฟท้ายหายนะครับ <laughs> ไฟถ่ายบ่มีเลย มันมาแดงเลยวะ นี่ เป็นคัสซี่นะครับส่วนที่เขาเน้นก็คือคัสซี่นะครับนี่ เห็นไหมครับ คัสซี่สวยนะครับ ถอดกระบะออกนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับลงสีกันสนิมไหมนะครับก็โอเค นะครับก็ต้องถามว่าเอียบบ่เอียบนะครับตัวนี้ผมมีเอียบหรอกครับ เดิมๆหาน็อตนะครับ นี่ ขัดทรงขัดซี่ ทั้งน้ำมันนะครับ รถมันจอดโดนนะครับ มันจอดโดนแต่คัสซี่มันยังได้นะครับ ผมก็สิ คอยเก็บงานไปนะครับ บ่คอยแล้วครับเก็บงานอีหลีนะครับ สำหรับรถคันนี้ สำหรับผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดรถ โดยสารรถดูดซ่วมนะครับ ที่บ่ต้องการกระบะนะครับ ก็ไปยกกระบะออกนะครับ ขึ้นถังขึ้นหยังตกแต่งสีหัวนี่จบนะครับ สำหรับสีหัว ห้อยบุ่มนะครับเคาะขึ้นนะครับผม เคาะขึ้นตีขึ้นนะครับ มันมีวิธีการเก็บงานหลายรูปแบบนะครับ หรือว่าสิ เปลี่ยนตรงนี้เป็น ชุดเลสเลยก็ได้นะครับ นี่ รถปี39นะครับ ปี39แผงประตูยัง นี่นะครับอยู่ครบนะครับ ส่วนขาดหายไปก็มีนี่นะครับ เบาะก็ขาดนะครับเบาะขาด ส่วนเพื่อนนะครับ เพื่อนเนี่ยโอ้ ว่าสอดเสนะครับผม คือเจ้าของเพิ่น น่าจะถอดทิ้งออกเลยนะครับแล้วก็มันเวลา ขี้ฝุ่นขี้หยังมามันก็สิบ่อมน้ำอยู่ใต้พรมนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ บ่ผุนะครับ นี่ เห็นบ่ครับผม หางนงข้างในก็ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับ เคาะ ออกก็เราต้องเคาะจากด้านในออกไปนะครับ แต่ว่าสร้างเพิ่นก็มีวิธีเฮ็ดอยู่แล้วล่ะครับผมบ่ต้องเป็นห่วงนะครับ นี่ ผมเก็บงานผมก็สิ เคาะเฮ็ดสีใหม่นะครับ แล้วก็เฮ็ดกระบะพื้นกระบะใหม่นะครับ เปลี่ยนยางหนาใหม่อีก หุ้มเบาะใหม่ ซื้อตัวนี้ใส่นะครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับเป็นพวงมาลัยธรรมดา นี่ เกียร์น้ำมันเกียร์ความร้อนใส่ได้นะครับ เกียร์ความเร็วใส่บ่ได้นะครับ เกียร์นะครับนี่เกียร์ ก็ถือว่า บ่แพงนะครับท่าน อันใดสิเอาไปต่อนะครับ ผมก็เอาเน็ตๆเลยคือ 10,000 บาทนะครับเป็น 160,000นะครับ เดี๋ยวสิสตาร์ทนะครับให้ฟังเสียงนะครับ <laughs> ติดนะครับผม ติดง่ายนะครับว่าแต่มีแบต <laughs> 110นะครับ CBE นะครับตัวนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้งเครื่องนะครับ ไปดูเครื่องยนต์โอ้ยทางไหนเนาะ เอา จัดการให้รอๆเลยครับ เดี๋ยวสิยกหัวนะครับผมแป๊บหนึ่ง หัวค่อนข้างที่จะหนักแน่จักหน่อยอยู่ ลองยกนะครับ สำหรับเครื่องนะครับ เครื่องขับซี่นะครับ เครื่องยนต์เขากับประมาณนี้นะครับผม โอ้ นี่นะครับผม น้ำบ่ดันนะครับผม แต่ว่าน้ำก็อยากเป็นขุ่นๆอยู่นะครับ <laughs> นี่นะครับ รุ่นนี้นี่หม้อน้ำที่อยู่ตรงนี้นะครับผม มันสิบ่มีฝาหม้อน้ำนะครับมันนี่เป็นขึ้นจากวาล์วเลยนะครับผม หม้อน้ำนี่ก็น่าจะต้องล้างไหมนะครับผมเบิ่ง สีหน้าหม้อน้ำแล้วนะครับ สายพานก็อยากย่อนแน่นะครับ นี่ เครื่องบ่มีอายนะครับผมสังเกตในวัดนี้นะครับ โอ้ยเสียบอก นี่นะครับ สภาพนะครับ เครื่องแห้งดีอยู่นะครับผม อาจจะมียาง ฝาว่าวนี่นิดนึงนะครับ เพื่อนหัวบ่มีผุนะครับนี่ พื้นหัวไม่มีผุเลยนะครับ สีสันด้านบนกับประมาณนี้นะครับ นี่ สีแมงหยอดนะครับ เครื่องแห้งนะครับเครื่องแห้งเกียร์แห้งนะครับ นี่ สีมีตะยางไอ้ ฝาขอบเบ้านะครับ แล้วก็แห้งดีนะครับผม ก็เปิดให้ก็ได้ ลูกไม้วัดก็ได้ครับผม นี่ รับมือนะครับผม โอ้ กะ อนาคตลุงด้วยนะครับผม เอาไปเก็บงานนี่ แต่อาจจะมืดหลายนะครับ NKR 58 LX นะครับ T นะครับผม ประมาณนี้นะครับ หรือ รอชมผมเก็บงานก็ได้นะครับผมรถคันนี้ ผมมา สิออกมาสวยแน่นอนนะครับ สำหรับ 110 นะครับ NKR 110 แรงนะครับผม โอ้ เห็นอันทางหนามันได้ขั้นเฉียวนะครับผม อยากเคาะออกนะครับ <laughs> เขาก็ซื้อเพิ่นตามสภาพมานะครับ ก็พอใจตั้งซื้อนะครับ นี่ ส่วนกระบะก็โอ้จังว่าแหละครับผมนั่นคือรถเพิ่นบ่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ขี่แม่งหยอดนี่โอ้เต็มเลยครับ คัสซี่นี่ซับข้อซับหยังนี่บ่บวมนะครับนี่ รถเพิ่นก็จอดเก็บไว้ในห่มอยู่นะครับ ถึงแม้สิเป็นจังสี่นะครับ มียางอะไรพร้อม <laughs> เอาสำหรับเบอร์โทรกะ 0983816880 นะครับผม รถอยู่ที่มหาสารคามนะครับ ไปมาว่าถือกะโทรมาได้นะครับผม มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมคันอยากตัดกะราคากะซ้ำทีวาเลยนะครับผม 160,000 บาทนะครับมาเอาเลยนะครับ ได้เป็นหัวการ์ตูน110นะครับ ปี39นะครับ นี่ เอาคลิปนี้ก็ขอจบคลิปซ้ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ